กินหมดแล้วเอาไปทิ้งดีกว่า เออ แล้วมันต้องไปทิ้งถังไหนแล้วเนี่ย ดูเหมือนน้องๆจะต้องการความช่วยเหลือนะ น้องๆมีอะไรให้พี่ช่วยไหม ผมมีถุงขนมแต่ผมไม่รู้จะเอาไปทิ้งถังไหนครับพี่ เนี่ย ถังขยะมีหลายสีครับพี่ งั้นเดี๋ยวพี่จะช่วย บอกน้องเองนะ ถังขยะสีฟ้าเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากและไม่เหมาะที่จะนำมารีไซเคิล ก็เป็นขยะทั่วไปนะก็จะมีพวกกล่องนมกล่องข้าว ถุงขนมกระดาษชำระอะไรพวกนี้นะน้อง ถังขยะสีแดงคือขยะที่มีวัตถุอันตรายเจือปนอยู่นะเช่น หลอดไฟถ่านไฟฉายมีดกระป๋องสเปรย์เป็นต้นนะน้อง ถังขยะสีเขียวเป็นขยะอินทรีย์ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายหรือเน่าเสียได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วเช่น เศษอาหารทั่วไปนะน้องหรือว่าจะเป็นต้นไม้หรือใบไม้ก็ใช่นะน้อง ถังขยะสีเหลืองคือขยะรีไซเคิลเป็นขยะที่สามารถนำมาแปรรูปแล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็นสิ่งของที่เหลือใช้นะเช่นภาชนะบรรจุภัณฑ์ของต่างๆนะ ทีนี้ถ้าน้องพอจะรู้แล้วว่าขยะของน้องมันประเภทไหนน้องลองเอาไปทิ้งดูดิว่ามันจะถูกไหม ลองดูนะน้อง ได้ครับพี่สีฟ้าใช่ไหมพี่ ลองทิ้งกันนะ สีฟ้านี่ ถูกแล้วใช่ไหมครับพี่ อืม ถูกต้องแล้วล่ะน้อง ถ้าน้องเข้าใจแล้วพี่ขอตัวก่อนนะ หึ นี่มัน เอ้ย นี่มันคือ กระป๋องน้ำอัดลมนี่นะ แล้ว เออ คือ มันต้องเอาไปทิ้งห่างไหนแล้วเนี่ย เอองงกระป๋องน้ำอัดลมมันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม มันสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้ใช่ไหม งั้นก็แสดงว่าเป็นขยะรีไซเคิลนะสิ ต้องเป็นสีเหลืองสิเนอะ เออทิ้งเลย